今は非常時だ。
Guten Tag เหล่ากันทุกท่านครับผมตอนนี้อยู่บนเรือ Essex เล่นโดย HardtobTV
休日でもホリデーエクスプレスの覚悟をしてくれたまえ。
Yuki นะ อ่าเช็คได้ที่ห้องครับผม ห้องนี้ tier เก้าถึง tier สิบเท่านั้นนะผม เรือบรรทุกเครื่องบินกับเรือพิฆาตฝั่งละหนึ่งและเรือประจัญบานกับเรือลาดตระเวนฝั่งละห้านะครับผม อ่า โอเค ก็สตาร์ทมาด้วย rocket เนาะ เป้าหมายเราคือตามหาลำหลายๆลำครับผม แต่ว่ามาโจมตีลำใหญ่ๆเท่านั้นนะฮะ เออ ก็ง่ายๆเนาะ ตามหาหลายๆลำ ผมก็พูดกว้างเกินไป ตามจริงแล้วเป้าหมายที่ผมเล็งเลยคือเอา rocket บินเปิด map แล้วก็ส่องหาเรือพิฆาตไปในตัวประมาณนั้นครับผม แต่เมื่อกี้เราไม่เจอแล้ว นั่นหมายความว่าต้องอยู่ตรงโซน C แน่นอนนะครับ อืม อ่า โอเค มอต้าเนาะ มา มาเหมือนจะมา snipe เรา ซึ่งก็โอเค ก็ ก็เข้าใจได้ จะ จะทำก็ทำเถอะ เราไม่ได้ซีเรียสมาก อ่า ต้อง autopilot เดินหลบครับ หลบได้ก็หลบ ไม่พ้นก็ไม่เป็นไร smoke นะ อยู่ตรงนี้ก็ชัดเจนแหละว่าจอห์นนี่น่าจะปล่อย smoke ทิ้งไว้นะ เอ เอ มาแล้วครับ ทิ้งไป เอ้า ไม่โดน ไม่โดน โชคดีครับผม จอห์นนี่ ไม่เป็นไร ถือว่าเราเจอแล้ว เดี๋ยวค่อยไปล่าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ บินมาตรงนี้ก็ด้วยตอเนาะ เล่นบ้างนะครับ autopilot ใหม่ทีหนึ่ง จะเป็นหนึ่งรอบอย่างที่เห็นนะ เพราะว่านี่คือช่วงต้นเกม เอ่อ กองเรือ พวกเรือหลายลำอาจจะยังอยู่ในเป็นกองเรืออยู่ ซึ่งผมพยายามที่จะ save เครื่องบินต่อไว้ก่อน มอต้าปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ ผมก็ปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ครับ แต่ว่าเครื่องบิน fighter เราได้เปรียบกว่าเนาะ แถมอีกอย่างเรายังมีเซียทัลกับฮาร์ฟอร์ดอยู่ ซึ่งก็กลายเป็นว่าเราปล่อยไว้คุ้มกว่าครับ เพราะว่าผมปล่อยไว้เพื่อคุมหัวเพื่อนช่วย save ไว้ โอเค มอนตาน่าครับผมอยู่โดดๆ ก็เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะ อยู่โดดเท่าไหร่ก็ยิ่งง่ายต่อการโจมตีมากเท่านั้น มุดหัวกดฮิวแล้วก็เล็งเลยครับ เดินช้าซะด้วย โอเคไม่ต้องเผื่อเยอะ ไป ฉีกออกซ้ายแล้วเดี๋ยววกกลับขวาไหม ต้องวกกลับขานะเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเปลี่ยนเป้าหมายนะครับผมไปโจมตี มอร์ตาแทนนะ เอาคืนนิดนึงครับผมเราโดนมาก็เกือบหนึ่งหมื่นนะ ซึ่งก็ทายว่าเราน่าจะโดนสอง สองถึงสามลูกประมาณนั้น ผมก็ ตีไป แล้วมาดูครับว่าเราได้กี่ลูก บอมมาเล่นต่อครับ ต้องตามหาจอห์นนี่ ได้ทั้งหมดสี่ลูกนะครับ <laughs> ได้คุ้มกว่าเยอะ จอห์นนี่โผล่อยู่นะ เราก็ โอเค เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน เพราะนาโปลี นาโปลีโดนตอนนั่นแหละ แล้วก็คาวายจะแย่เอาครับ ผมต้องรีบช่วยเซฟไว้ โอเค มาโจมตีจอห์นนี่ครับ สักนิดสักหน่อยก็ยังดี กดสโมกหนีไปแล้วครับ ทูซ่าโดนซีแอตเทิลปิดไปนะ ก็ไฟนะครับ
戦闘機。
เพนสี่ครับผม ไฟหนึ่งและอินคาพาสองนะ ซึ่งตอนนี้ก็กด อาร์ ไปแล้วเพื่อเก็บ อ่า ไม่ใช่เก็บเพื่อปิด ปิดน้ำ ปิดไฟ เออ ดับไฟนั่นแหละ อืม ก็ล็อกเก็ตมาครับ อันนี้ไม่โจมตีนะ ผมจะบินไปส่องหาจอห์นนี่ให้แล้วให้เพื่อนเคลียร์ แต่ถ้าแย่จริงเราก็ต้องตีนะ ซึ่งยาก ยากมาก ไอ้ ห้าจุดสี่ นี่ผมเล็งไม่ค่อยจะ แม่นด้วยตอนที่สู้กับพวกเรือพิฆาตเนี่ย ต้องโจมตีครับ ก็เผื่อเยอะๆไปเลยแล้วกัน อ่ะ ดูผลงานด้วย เนื่องจากไม่มั่นใจครับ ต้องดูผลงาน สี่ลูก โห ไฟหนึ่ง อินคา อินคาพาสอง
なぜ敵になるのを選んだか。
ไม่มีอาร์ เรียบร้อยครับผมจอห์นนี่
敵駆逐艦を撃沈したわよ。
ก็ถือว่ายังได้ <laughs> ไม่อยากจะรู้ว่าจะโดนขนาดนั้น อ่า ครับผม นาโปลีโดน เล็งครับ เพื่อนถอยมาได้นะ ตอนนี้หน้าโซน ซี นะครับ ก็เล่นได้แล้ว แต่ว่ากองเรือศัตรูเยอะอยู่ ต้องถอยเรือกลับ ผมก็หันหัวเรือกลับนะครับ ไปอยู่แถวๆโซน เอ จะเซฟกว่าเยอะ ตรงนี้ก็ต้องเซฟเครื่องบินด้วย เพราะว่า อย่างที่เห็นครับ พออยู่กองเรือแล้ว เครื่องบินต่อจะเล่นยาก อ่ะ ผมบอกว่าเล่นยากเนาะ หลาย น่าจะหลายคลิปแล้วมั้ง ตอนที่ผมเล่นเซ็กมันจะยากตรงไหน เนาะ ขนาดแบบ เอ้ย เรื่องอื่นผมยังไม่ซีเรียสเรื่องต่อขนาดนั้นเลย คือตอของอเมริกา เครื่องบินตอของอเมริกานะครับ จะบินช้าที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับเครื่องบินของเรือของประเทศอื่นๆ ใน tier หรือระดับเดียวกันนะครับ ย้ำว่าต่อนะ ฉะนั้นเลยต้อง safe มากๆครับผม ไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆ สักเท่าไหร่นะ อ่า ก็ริเบอร์ตาครับผมเป็นเป้าหมายเรา มอนตาน่าก็เป็นเป้าหมายแล้วนะ ซึ่งตรงนี้ผมดูเชิงก่อน แล้วเหมือนริเบอร์ตาจะรู้ใจนะ เออผมก็เลี้ยวไปอีกฟากหนึ่งหลบแล้วกัน ไม่ใช่หลบว่า เอ่อ ฉีกฉีก อืม หามุมตีครับผม ริเบอร์ตาก็รู้ตัวครับ เราทำได้แค่นี้ เขาตั้งใจจะเลี้ยวหลบเราจริงๆนะ คือแบบรู้เลยว่าเราตีแน่ อ่า ไม่ได้ครับ ตรงนี้ผมคงต้องซ้ำ mortar เพื่อทำ damage นะ เพื่อ damage หน่อย ไหนๆก็มาแล้ว โอเค ทำอะไรไม่ได้ครับกับตรงนั้น เดี๋ยวไปหนึ่งครับ ทิ้งไป แล้วผมปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ด้วยเห็นใช่ไหม ก็คือเอาไว้เคลียร์เลย แกล้งอะไร เอาง่ายๆ สองลูกครับ เครื่องบินเราเก็บไปสี่ลำ
戦闘機が撃墜されたわ。
ก็โอเคอยู่ สี่ลำมาจากเครื่อง มาจากเรือ มาจากเรือ ไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องบิน fighter ที่ทิ้งไว้ ตรงนี้ฮาวายครับผม กำลังจะเดินหน้าขึ้นผมต้องปล่อย smoke ไว้ให้เพื่อนนะ ได้เดินเข้ามายึดโซน C ได้แล้วก็เล่นได้ง่าย อ่ะ บอกเพื่อนก่อนครับว่ามีเรืออยู่ตรงนู้นนะ ก็มิโนทัวร์ครับผม ฮาวายกดเรดาร์มาแล้ว โอเค ผมก็เปลี่ยนใจ ตอนแรกว่าจะไปโจมตี เอ่อ ลำอื่นๆ แต่พอฮาวายกดให้ก็เดี๋ยวกลับมาโจมตีมิโนทัวร์บ้างไปครับผม ไม่ต้องรอดูผลงาน เพนสองนอนสองครับ ไปหนึ่ง หยิบต่อมาเล่นนะ
Nightingale sing in the familiar tune, praising moon and the undeniable truth.
Suddenly stops
วาพาเรโซครับผมอยู่โดดๆมากๆ แล้วก็นำหน้ามาสูงครับผมเราต้องรีบปิดนะ อย่างที่ว่าที่ผมเคยพูดไว้ เอ่อ ในคลิปที่แล้วปะ ใช่ นะ ใน ในคลิปที่แล้วว่า วาพาเรโซนี่เราต้องรีบเคลียร์นะครับ ไม่งั้นลำบากเพื่อนนะ ฮิวแรงๆเนี่ยโจมตีครับ ต้องรอดูศัตรูด้วยว่าเราจะมีมุม โอเค มีมุมให้เลี้ยว มิคอนซินโดนมอต้าปิด และลอสแอนเดสโดนวาพาเรโซลำนี้แหละปิดนะครับ ไม่เป็นไรรอบนี้ได้แค่สามลูกครับเรียบร้อย วาพาเรโซจมไปแล้วนะ รวมถึงเมื่อกี้ฮาวายครับผมของฝั่งเรานะ โดนมิโนทัวร์ปิดไป ลิเบอร์ตาจมลิพันโตตามไปด้วยเลยครับ โอ้โห ในขณะเดียวกันฮาฟอร์ดครับ จมมอตาน่านะ ก็ผัดกันจมทีละลำสองลำนะ <laughs> ก็เอาเรื่องระดับหนึ่ง มอต้าปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ ซึ่งก็เป็นไปตามที่คิดไว้ ผมก็มาปล่อยดักแถวนี้แล้วกันนะเข้าไปโจมตีครับโอ้นอนเพนเจ็ด เหลือจะเชื่อ เอา rocket มาเล่นแทน เดี๋ยวต้อง เอ่อ เคลื่อนตัวเรือด้วยนะ นิดนึง นิดนึง มาดูผลงานครับ อเพนเจ็ดครับผม แล้วก็ไฟสองด้วยเนาะ เออ ยังดีเลย แล้วก็เล่นต่อครับ แต่อย่างว่าครับ เก็บต่อไปก่อนละลอกหนึ่ง save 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 ไปอีกระลอกครับ มุมเราโจมตีมีน้อยนะ เพราะว่าภูเขาเกาะตรงนั้นเริ่มบังเราแล้ว โอเค รอแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปโจมตีครับ ซึ่งจังหวะนี้แหละ ลิเบอร์ตาด โผล่มาครึ่งลำนะครับ ได้เรื่องไปทิ้งครับ และกลับมาหยิบต่อไปเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ได้สี่ สี่ลูกเนาะ แต่ว่าที่เราไปเมื่อกี้นี้สี่ลำก็ไม่ได้กลับนะครับ ไม่เป็นไรหรอก เราส่งกลับมาแล้วสี่ มอนตาน่ายังไม่ยิงครับ อ่า เราดูผลงานนิดหน่อยครับ
あがくな。
เรียบร้อยครับผม คราวนี้ก็ตามด้วยเกียร์สากเลยครับ ตามที่ผมบอกเพื่อนไว้นะ เรียบตาปิดอิวามิไปด้วยปืนรองเนาะ เออ ไม่เป็นไร บอมมานะ แล้วก็ได้สี่ลูกครับผมที่เกียร์สาก เอ่อ มอนตาน่ายิงไปแล้ว รอดูเพื่อนว่าผลงานเป็นไง จัดว่าแจ่มครับผม แล้วเมื่อกี้ซิสยะซิสยะยังสแปมมาเรื่อยๆนะ เรียบร้อยครับผม ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโจมตีเลย ไปหาลำอื่นแทนก็ได้ครับ ในเมื่อ อ่า เพื่อนปิดให้ขนาดนี้แล้ว ผมอยากโจมตี เอ่อ มิโนทัวร์มากนะ เพราะว่า เขาอยู่นานแล้วแหละ ตรงนั้นนะ <chuckles>
お前たちが選んだ結末はこれか。
แต่ก็นะ ครบพันก่อน <chuckles> อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันในคราวหน้า ผมยังไงก็ไลค์ แชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ตอนนี้ต้องไปแล้ว เจอกันครับ